Should follow through with your moves. Never let your opponent back you into a corner.
มือ เข้าปาก
I just can't do it. I have forgotten the seven deadly attacks of the Golden Swan.
That's not true. You know how to fight.
Those days are gone for good. Stop wasting your time.
Maybe you need a reminder.
เช้าวันที่ 23 อากาศตอนนี้ตื่น 6 โมงหมอกเพียบ 7:30 แดดมาเริ่มไม่มีหมอกละกำลังลงไปรับสองหนุ่ม เดินลงมาเร็วมาก ลงมารับแทบไม่ทัน เจอละพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเลยสวยเลยอะไร
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อที่ว่าเมลลาเป็นต้นอะไร
เราจะเข้าบ่อครับ
ขึ้นทางไหนอะจำทางไม่ได้
ทางนู่นครับ
อ๋อยังไม่ถึงเวลา
ทาง
8:19 องศาแล้วร้อนมากเลยน้ำมันหมดด้วยใครขึ้นอะไรได้เพราะอะไรทำไมขึ้นเร็วจัง แล้วใครดึงเตียงออกมาเนี่ย
คุณพ่อครับโซฟาเบ เยอะลงซ้ายได้เลย
เอาลงมา
ไป
ระวังมือซ้าย มือซ้ายระวัง กิจกรรมยามเย็นของพูโนนิกรีวิวเป็นไงครับ
เล่น snakeboard นะครับ
พี่โอทำอะไรครับ
เหมือนวิดีโอแรกๆครับ
นี่ดาว
มีปืนด้วยเหรอครับ โอ้โห ปืนน่ากลัวจังเลยครับ
ปืนไดโนเสาร์นะที่ซื้อมาจากปืนไดโนเสาร์ค่ะ
แล้วจะไปไดโนเสาร์ไหมครับ
ไม่ไหว
อ๋อเพราะมีแล้วใช่ไหม
เอา
ค่ะ
ต้องไป ไปดูไดโนเสาร์ไง
ไม่อยาก
เราตามมาเป็นแถว
เราไม่เอาจักรยานมาขี่อะลูก
Go with the flow
ใส่แว่นด้วยครับแดด ร้อน
Go with the flow I'll go Yellow Hunter
เอ้ยไปเลยเดี๋ยวอ่ะ
ไม่วิ่งแข่งรถ
เอารถเลี้ยวยังไง
ยาปี
ดูเขาอ้อนพี่เขา
ป๊าป๊าครับ ป้อนเต่าได้ไหมตัวนี้มันอิ่มแล้ว
ไม่พูดเพราะแต่แปลกมันไม่ใช่คุณโน
คุณโนพูดเพราะตลอดเวลา เนอะ
ไหลเลยหนึ่งสองสบาย สนุกไหม
เดินลงไป
ดูโน่นนะพี่โอ พี่โอดูพี่โน่นนะ
ดู มาบอกปีทวนดาวด้วยนะ มาบอกปีทวนดาว
Three, two, one, go.
วันดีแต่ดีดาว
ช้าๆนะ
ปี ดูว่าดาววันดีแต่ดีดาว
Three, two, one, go.
วันดีแต่ดีดาว
ไปแล้วขี่จักรยานไป ไม่ควรเอาจักรยานไปเพราะว่าลงนู้นมันเร็วไปจักรยานพี่ก็จะเบรกไม่ทันโอเค
นี่เอาลูกเนี่ยถึงแน่นอน
ทำไมอ่ะ
ไข่หมานี่
Nope.
แบบ
Not even close.
เบาก็ดัง
โอ้
นี่อันนี้ของแน่ดูนะดูนะนี่ดูดูดู
Yeah, I don't believe it.
ลูกไทยหมา
Oh.
แต่ตีโอ
Nope. ไม่ถึง เล็กไป Oh, I think I found it.
โอ้ตะติง
Nope, not even close. <laughs> กระติ่งโอ Hello, welcome to Puna Reviews. ถ่ายอะไรอยู่อะคะ PUNO ป๊าป๊า
พี่โรดนิกนะ
พี่โรด
ที่แล้วนี่ฝากไอ้เครื่อง เลื่อยยนต์มา
ปิดให้สนิทนะครับ
น่าจัวเหรอ
ไปที่บังเกอร์พี่บัว
พ่อจะเอาเครื่องในอีกไหม
มีมัดจะเป็นตับนะ
ตับคือสีอะไรอ่ะ
สีดำ
ไม่มีหรอก
นี่ไง ใช้กระบวยป่ะ
เอานี่
ขอช้อนมาก็ได้
นี่
พ่อจะ
สวัสดีนะครับสวัสดี
ลงหม้อต้มดีกว่า
กินอาหารเย็นอยู่ครับ
เป็นบ๊ายบายดาบ นานเย็นไปแล้วดาบ
ร้อนไหมอ๋อ
เฮ้ยระวัง
Puno is
เชฟ
on the action.
ไฟเดินยังไม่รู้
ดูเหมือน olive oil เลย
เออเดี๋ยวปู่ดูซิว่า
ไฟเดินยัง
ไฟแรงไปทางไหนทางนี้นี่หว่า
Max yeah ข้างนี้
แล้วเปิดสวิตช์ยัง
Yes.
โอเค
ใส่เข้าพอแล้วนะ
ยับ
อ่ะพี่โอยิ้ม ยิ้มกับเพื่อนซีหน่อย
เอาน้ำตาลเลย
Ready?
Yeah.
น้ำตาลมันจะทำให้รสชาติยังไงอะคะ
มันมากเกินไปมา น้ำตาลพอสม
ก็มันเป็น portion เขาอะอาจจะเป็นเกลือก็ได้หรือน้ำตาล
เออเออเออ
Sugar.
เอออย่าเยอะมากพอพอพอ
ครึ่งถุงก็ได้พ่อโน่ครึ่ง
มาไหนเดินมาหาเรา
มันต้องเอาอะไรคนมันด้วย
ใช่
นี่คุณ
เดี๋ยว ขอสีดำ
ขึ้นไหนลง
สีดำนี่มันคนอาหารอันนี้
มาไหนขึ้นไหนลง
พี่โอคุณโน่คุณโน่
คุณโนรับหน่อยลูก
อันนี้ช้อน
ช้อนไม่ได้แม่เดี๋ยวมันเป็น
Did you send the distress signal?
Not true.
รับตอน
How can I be of assistance?
ปลา
อย่าโดนอย่าโดน อันนี้มันยังไม่พอปเลยฝั่งเนี้ย
ใช่เพราะว่าทรัคอยู่ที่แจง
พ่อมีอันนั้น